นี่มันมีคนเป็นอยู่นะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่หนูเอาใหม่ อะไร อันนี้คือวิ่งไล่จับก็ซ่อนแอบไหมซ่อนแอบวันนี้ซ่อนแอบกัน
ไม่จับไหมไม่จับ
ไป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  ไปนู่นไปนู่นน้อง แอบ นับแล้ว ซ่อนแอบทั้งโรงเรียนอีกแล้ว หมอบหมอบทุกคน ไปไหนกันหมดวะ โคตรน่ากลัวเอง ไปไหนอะ เฮ้ย มาหรือยังมาหรือยัง ฮะไม่ซ่อนแอบนะเว้ย เออเองต้องไม่นับนะเว้ย
จะนับแล้ว
เอาใหม่นับใหม่20ไป
ไม่แปลก
ไปวิ่งวิ่ง
ไป50เดี๋ยว50เลย นับ1 ถึง 50ไป
ไปเราจะไปแอบกัน อันนี้เราจะมาแอบกัน คนเยอะมากอะใครเป็นอะใครเป็น
ใครเป็น
แอบ
นี่ไม่ใช่ผมอยากเอา
ต้องเงียบๆก่อนนะเผื่อมันมา
เดี๋ยวทุกคนใครมาไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ตตรงไหน
เฮ้ยมันแอบดูมันแอบดู มันแอบดูมันแอบมาคนเป็น4คนมาเริ่มเลยมาเร็วๆรีบเร็ว one two three ไปเอาลอยออก นับ100เลยให้มันนับ100จริงไหม
จริงครับ
น้องอยู่ในปกเลยครับคลิปนั้น
ใช่
คลิปนี้ต้องอยู่ในปกด้วย จัดไป100แล้วให้มันนับ100เลย
นับประมาณกี่คนอ่ะกี่คน
4นับเอ้ยไปหนี ไปตอนนี้เริ่มไล่แล้วทุกคนชุลมุนวุ่นวายจัด เฮ้ยนับไปไว มามันมายังไอ้4คนนั้นอะ อย่าให้รู้มันมาแล้วล่ะ เฮ้ยเรา มา ไปแอบตรงนี้ทางนี้ทางนี้หนูไม่รู้นะ ดูทางนี้เลย โหดโหดแอบตรงนี้ไหม เราแอบตรงนี้ไง เดี๋ยวมันจะมาหลบก่อนนั่งลงนั่งลง ไอ้ธงเป็นแน่เลยว่ะ เกมไวจังวะ100 วิไปเลย ไอ้หนู นับ200 วิไปเลยนะ มันไม่นานหรอก200อ่ะเอง ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหว โอเคหนี200 วิครับ
200
เฮ้ยมันนับแล้วเฮ้ยไปแอบกันไปแอบมันไปนู่นแล้ว ทำแผนหนีกันทุกคน
นับนับกูอยากอยู่กับพี่ไปหลังห้องพยาบาล
เออแล้วแต่
หลังห้องพยาบาล
เออเดี๋ยว โอเคเฮ้ยเราต้องแอบดูมันด้วยเผื่อมันนับขี้โกงไม่200 วิมันอาจจะขี้โกง นั่นนะ
หลังห้องพยาบาล
แต่พี่จะบอกอย่างนึงนะทุกคนต้องเวลาเราจะไปแล้วต้องเงียบๆนิดนึงอย่าเผื่อมันรู้
หลังห้องพยาบาลน้องหลังห้องพยาบาล
ไม่ เบาๆก่อนเผื่อมันมาเว้ย
หลังห้องพยาบาลไปไปไป
มันจะดีเหรอวะ
ดีพี่
ไอ้ตรงนั้นพี่ไปบ่อยมากเลยนะเว้ย
เออจะไปจอดทางนั้นนี่พี่เราเล่นกัน
เออ
ผมยังไม่โดนเลยใช่ไหม
เงียบๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อนมันมา กลัวมันมาว่ะ ตรงนี้เราก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหม เฮ้ยไปดูต้นทางคนหนึ่งได้ไหม
มันหาแล้วครู
พี่ไบตันพี่ไบตัน
พี่ไบตันมันจะหันมันจะนับจากพี่ไง เออไปไป
อย่า
มานี่มานี่ตามมาตามมา มันมายังน้องมันมายัง ยังครับยังไม่ตั้งแต่แล้วเดี๋ยวผมเป็นกลัว ไปไปไปตั้งส่งตำรวจไปแล้ว เดินส่งหน่วยนิ่งเว้ย
ต้องพยายามเงียบๆตอนนี้คือรู้สึกยังไงบ้างมันไหม
มันนะ
4 คนเลย
เดี๋ยวดูไปดูเลยคลิปนะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่นั่งดูอยู่นะตอนนี้มันมาก
ใช่ครับคน มันมากยังหาไม่เจอเลยแค่200ไม่นาน
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวดิแอบอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแล้วพี่แล้วถ้าเกิดเราแอบอยู่นะ
แล้วมันเข้ามาอีกทางหนึ่ง
มายังมายังยังไม่เห็น1 นาทีแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปเวลา1 นาทีแล้ว
ใช่ดูดิดูดิ มันผ่านไป
อันนี้กำลังจะกินอะไรครับ
ไก่ทอด KFC
ซื้อจากไหนเนี่ย
ซื้อจากโลบันครับ มากินหนึ่ง
ครับ หนูอย่า ต้องมาบอกนะครับ
คนละครึ่งของพี่เอาไหนของผม
โอเคโซยโซยเดี๋ยวไปกินนิดนึงนะ
เฮ้ยอันนี้ของพี่เอา
โซยเฮ้ย thank you กินไก่นะ enjoy ไหมครับวันนี้
รอแล้ว
ถ้ามันมาให้จบ เบาเบาด้วย จะมาแล้ววะ ว่าไงครับ
จะมาแล้ว
เต็มเดินออก
มันเจอตัวนึงที่ใส่หมวกหมีอ่ะที่ใส่หมวกหมีอ่ะกินด้วย พี่กินด้วย
ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวย่อง
พี่มา ขาพริกอ่ะ มา มึงหาพริกอ่ะ
ไม่มีนะ
เห็นอยู่เดี๋ยวดูออกไปดูเลย
อร่อยจัด
พี่หรือพี่จะไปกับพวกหนู
เดี๋ยวพี่ลองนี้ เคยไหมลุง
หนูเคยอยู่แล้วหัวสิงโตมันรอตาย
เป็นไงครับโอ้เฮ้ยมาแล้ว ใครเจอใครก่อน เจอใครคนแรก
อะไร อะไร ไม่มาที่ไม่ได้บอกเขา
งั้นอย่างนี้ ใครโดนคนแรกก็เป็นนะครับ ใครโดนคนแรกครับเมื่อกี้
โยใช่ป่ะ
หนึ่ง
ไม่ผมพี่รู้เห็นใครรู้ไหม ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ผมเห็นมัน
เฮ้ยเพื่อความเท่าเทียมเอาได้ออกกันเพื่อความเท่าเทียม
10 60 70 80 90 100
หนึ่งคนสี่เนาะ
เฮ้ยสามเพราะว่าตอนนี้มันน้อย
เพราะว่าตานี้เด็กมันน้อยเนาะมาเลยน้องๆมาเลยน้องๆมา น้องมาเร็ว เร็ว
เร็ว 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เรียบร้อย
คนที่สองไปยืนใครเป็นไปยืน
เฮ้ย อีกคนเดียว30 40 50 60 70 80 90 100เรียบร้อยไป
นับเท่าไหร่
ตัวเล็กไม่ ตัวเล็ก50อ่ะ90อ่ะ
90นะ
90อ้าว90เลยเหรอ
เกมนี้ไม่มีเหลี่ยมนะ ใครเสียงดังก็เป็นอะตาเนี้ยผมคิดว่าเนาะ เออ เฮ้ย90วิมันไม่ไวขนาดนั้นแล้วมั้ง เฮ้ยมันยังไม่ได้หา เฮ้ย90วิไวจัดเลยไป ยังไม่ถึง20วิเลยเมื่อกี้พี่นับอยู่ เอาเลยสองคนนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ยอย่าอีกหนึ่งคนอ่ะไม่พี่ไบตันพี่เอาตัวนี้ชนะถ้าหนูลืมตามา
งั้นไปนับเราไม่หนี
เส้นหนาเกินไป
ทำไมมันเดือดขึ้นเรื่อยๆวะ ผมว่าอีกสองคนนั้นเริ่มหาแล้วเราต้องหนี
มันเริ่มหายังก่อน
หนีก่อน อันนี้เรา มันเอาแล้วมันหายไปเลยแล้วมันไม่ได้รับถึง90ด้วยประเด็นอะประเด็นคือไม่ได้90เจริญแล้วนะตอนนี้คือเจริญแล้ว
ไอตัวที่เป็นยังงงอยู่เลยไอตัวที่
ระวังมันมาหลังนะเว้ยเอาแล้วพวกเราไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ย ฮะ ครับ เหรอ
ใช่
เอ้ยไอตานี่สี่แล้ว
สองคนแล้วมันหายไปไหนมา
ตอนนี้เราจะนับไวๆเลยนะครับ
10 20 30
เฮ้ยอย่าให้มันรู้ว่าเราไปนะเราจะค่อยๆไปโอเคไหม
10 20 30 40
มันไปทางไหนมันไปทางไหน
30 40 10 20 30 40 10 20
ไปเฮ้ยค่อยๆย่องตานี้เราอย่าเราจะเล่นเป็นเสือเว้ยก็คือค่อยๆแอบ ค่อยๆแอบ เออ ล่าเลยไหมล่ามันเลยไหม
นิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่งกันนะ
ล่ามันเชื่อพี่ต้องล่าเลย เกมนี้เราต้อง อย่าให้มันรู้ เป็นหนึ่ง คัดคนออกแล้วหนึ่งออกแล้วหนึ่ง <laughs> เกมนี้เล่นปุ๊บคัดออกเลย
เฮ้ยพี่มีใครอยู่บนรถวะ
เฮ้ยทำไมมันเหลี่ยมอย่างวะเกมนี้เล่นคัดออกเลยอ่ะ
มันมีใครอยู่บนรถวะอ๋อไม่ใช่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 
เฮ้ยเดี๋ยวไปล่าที่ไหนก่อน
ในนี้ในนี้ มาถ่าย
มา ลงมา ทุกคนครับเกมจบแล้วใช่ไหมครับ
เรียนจบแล้วเว้ยเรียนจบแล้ว เรียนจบแล้วโว้ยเรียนจบแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ใครวิ่งแล้วจะใครจับพี่ได้ก็เป็นไม่ต้องเป็นเลยนะให้เวลาให้พี่หนีหน่อยเลย ได้นะคือเกมไม่รอเวลาก่อนไงให้20โอเคไหม
ไป
ทงกับพี่หนี โอเคไหมทงกับพี่หนี ทุกท่านเตรียมจับพี่นะน้องๆ20 วิ
เวลา20 นาทีถึงจะจับพวกพี่ได้
ยี่ร้อย20 นาทีหรือ20 วิ แอบ เด็กอย่างเยอะอีหนูมาทางนี้ดวง
เฮ้ยอย่าเล่นเลย
โอ้คนอย่างเยอะเลย